สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกับพระพี่พระน้องมาที่ วัดศรีแก้วครับมากราบนมัสการปู่เดือนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดผ่านมาครับเลขปู่กับเลขฝันเนาะครับ จริงๆแล้วกับทางแอดอาจสิตีผิดเนาะที่จริงเลขปู่ถืออยู่ครับคันเฮาแปลถูกเนาะ คันแปลเป็นเจ็ดหนึ่งซะบ่มันเจ็ดศูนย์เนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับงวดนี้ปู่เพิ่นสิ ได้แนวทางตัวใดก็เฮากับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
มัน
นมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจ้าจะเลื่อนพรมีดีมีแห้งมีโชคมีลาภแน่ได้คือหมูแน่ตัว หมูว่านุ่งกันหมูคนได้เงินเหรอ
เข้าแปลผิด
แต่ผิดแล้ว
แปลเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะ
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
คันว่าเพิ่นตายแล้วมันก็ต้องเป็นศูนย์เนาะ
เมื่อว่าตีศูนย์เนี่ย้
โอ
บ่เป็นหยัง
เนี่ยนี่ก็เอาอายุไปตีนี่ เราก็ถืออยู่นี่ล่ะ
เอาอายุไปตีที่
แล้วถามอายุจำไม่แล้ววันนี้ว่าฉันเอาเอาเลี้ยงเฮาซะเกิน
ครับ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ ปูได้แนวทางมาแล้วบ่ปู
มีแนวทางอยู่แต่ว่าบ่ปากซื้อไปพุ่นก็ไปเบิ่งไปฟังอยู่
โอ้ปูได้ก่อนแล้วบ่
ในคอนแล้ว
อืม
บ่ปากไปซื้อ งวดนี้ก็คือว่าสิให้พวกญาติพวกโยมพวกยูทูบเฮานี่ล่ะ พี่น้องกว้างไปก็จักเสียงใดแนวแนวทางให้คือว่าเลขบ่หลายดอก ก็คือเก่าน่ะสี่หกแปดเท่านั้น
สี่หกแปด
อืม
สี่หกแปดเท่านั้นมัน เลขสามตัวล่างก็คือสิเป็นหกห้าไปจังซี่
ล่างหกหา
นี่เท่านั้น
มันมันเป็นก็เป็นยังสั้นที่ปู
บ่หลายหาง
เป็นไปจังซั่นตัว้
โอ
สี่หกแปด
นี่ก็เลขพุ่มเลขที่คนนี้กันนะ
อืม
ว่ามันก็ พุ่มเฮามันก็บ่ยากหรอกมันก็
อันนี้เป็นเลขฝันหรือเลขไปขอมาปู
นี่เลขที่เลขพุ่มเพิ่นนะ
เลขพุ่ม
อืม
เป็นเลขพุ่มเพิ่นมาให้
เด็ก
วันนี้บ่ได้ฝันนี่
บ่ได้ฝันคือหวดบางหนึ่งได้ติ
อืม
มาฝันนี่ฝันก็มีมากฮะ
ขอน้ำพุ่ม
แต่ว่าก็เป็นซั่นนะสี่หกแปดนี่
สี่หกแปด
ค่อยก็ขึ้นมากอยู่คือกันอยู่
เพราะมันสิมางวดนี้บ่
เห็นเห็นเป็นโตเลยบ่ปูเนี่ย
หืม
ไปขอได้เป็นโตหรือมากกะสิบ
บ่กระซิบมัน เห็นนะ
เห็นเป็นโตเลยบ่มันเลขกระซิบ
อืม
เออ ก็สิ ขึ้นมากขึ้นหรือว่าเขาสลับให้มันเปลี่ยนแล้วเรา
อืม
แล้วมันก็ดี
ตัวใดก็ สี่หกแปด
สี่หกแปดตัวเนาะปูเนาะ
สี่หกแปดเลขล่างหกห้า
สี่หกแปด
หกห้าถ้ากลับก็เป็นเก้าห้า
มันเข้ากับหกมันตัวเดียวกันนี่
จ้า สี่หกแปด
สี่หกแปด
ซื้อหกห้าก็ต้องได้ซื้อเก้าห้านำ
แต่ว่า หกห้านี่ มักนี่เพราะว่าเลข
หกห้า
นี่เป็นไห้มาเป็นตัวเลยเด้อหกห้า
อืม
คือกัน
หกแปด
ก็ลอง
ห้า
มันก็งามอยู่เนาะปูเนาะ
โอ้เด็กงามหก
อืม
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อเด็กนะจับหัวกับหางเอาพี่น้อง
ห้า
เอฟ ซี ก็ได้มันก็แน่นอนบ่ได้เนาะ
เอาแน่นอนมาได้แต่ว่าก็ ว่าเขาบอกกันอะไรไปสั้นก็จะปล่อยไปเรื่อยๆอย่างที่ละ
ครับ
มันก็จังไรมันเฮ็ดมาแล้วเนี่ยเนาะ
แม่น
ญาติโยมก็คนจังว่าหาก็ยินดียินดอนน้ำเพิ่นมันล่ะไปมากก็ด
ก็มาเรื่อยอยู่พ่อปานนั้นล่ะติปู
ี เออ ไอ้เจ้าก็ลอยมาอยู่นี่ทั้งคน
อืม
ย่างทั้งไก่วันสอดนะ อืมเพิ่นสิมา
ทางไกลก็มาเรื่อยโทรเรื่อยมันบ่ปู
ช่วงนั้นมันใส่เธอสายโทรศัพท์ที่ทั้งไก่
แม่น
ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็บ่ได้ แต่คนลำบากนี่ไม่ได้ผู้เดียวท่านต้อง
บ้านเฮาเนี่ย
อืมผู้หัวดีนะแต่ก็หัวดีเนาะ
เพิ่นแปลเป็น
อืม
อืม แต่มันก็มีอย่างสั้นล่ะ คิดว่าคอยได้ยินว่าเขาเจ้ามาบอกว่าปู่นี่ว่าสงสัยย้ายมาหา ที่มาหาปู่สันเจ้าวันเบิ่งท่าทางเราถือเลขข้ามปู่คักคักหัวฉันนี่ มาแล้วบอลพ่อกันนี่น้ำมาหลายเที่ยหรอก
อืม
อยู่ว่าเราไปสักคน
อืม
วันนี้มีคนบอกว่า ว่าเราสิถืออยู่นี่แหละเรียกว่าเพิ่นถืออยู่หัวฉันนี่ ถือน้ำปูนล่ะพะนะก็เท่านั้นละ
ผู้แปลผู้แปลเป็นถึกแล้วดิ
อืม แต่ว่าวันนี้เขาก็พิจารณาดี
วันนี้เห็นบ่ได้แปลยากแล้วนี่มีแต่โยมรอดแล้วนี่เนาะปูเนาะ
บ่อันนี้เฮาก็หกประตูน
อืม พิจารณา
อืมก็ตัด
บ่
พิจารณาดี
เอา
อืม
อืมแต่ว่า
สี่หกแปดนี่ตัดหกประตูก็ได้
คน อืม
หมุนหกประตู
ซื้อหกประตูหมุนหกประตู
เลขสามตัวมีแต่หกประตูเลย
ครับหมุนหกประตู
ว่าต่ำตัวนึงก็ต้องตัวนึงล่ะ
คันเฮาหมุนเบิ่งดูสิหมุนให้
หมุนเลย
อย่าไปหมุนดอกมันหลาย
เดี๋ยวว่าหมุนเดี๋ยวว่าหมุน
แบบ
หมุนเลย
ให้เพิ่
วิเคราะห์
ล่ะเนาะบ่หลายดอก
นไปหมุนเอา
เพิ่นเฮ็ดเอา
สี่หก สี่แปด หกแปดมีเท่านี้ตัว มันบ่หลายดิล่ะ
อืม
นั่น
แม่นบัดนี้เพิ่นก็สิสะดวกกลับเอง
เพิ่นสิกลับเอา อืมเพิ่นสิกลับเอาดอก เฮาซื้อเลขเฮาต้องกลับอยู่แล้ว
เนาะ ระวังเนี่ยมันจะรอดเด้อระวังนี่เด้อรอดก็ได้เด้อ
อืม
มันมีอยู่นี่ยังไงขอเดียวเบิ่งนี่มันรอดถ้ามันรอด อืม
เอาหา
งานมันหลอด
ระวัง ถ้ามันรอดนี่
เก้าห้า
หกกับเก้า เนาะนะ
มันรอดมันเสียดายจะมีคนมันไก่ นอนว่าหลับเห็นนี่กันนี่รอดเลยก็น้ำเลย
สี่หกสี่แปด
เห็นว่าสี่เจ็ดสี่ห้า
หกสี่
โอ้นี่เลย
หกสี่สี่หกแปดสี่สี่แปด
อืมครับเอา อืม
นี่ละ
หกแปดแปดหก
ครบแล้วครบแล้ว
บ่รอดบานนี้
หกห้าห้าหกเก้าห้าห้าเก้าเนี่ย เท่านั้น
เพิ่นสิกลับเอาดอกนี่พี่น้อง
อืม
แต่ว่ามุเจ้าสิว่ามันหลายบ่เด็ก
เอ้ย บ่
บ่หลาย
คันคัน
บ่หลายปู
คันซุ่มไรบ่ตีว่าหลายใครอยู่คอยก็บ่เคยได้ให้คนหลายนี่นี่พวกเจ้ากลับเอาสินี่เนาะ
จ้า
อืมที่จริงเลขปูก็มีหางหาง
จ้าแม่น
อืม
เดียวละสาม
อืมมัน
ที่
บนหกสามตัวมีหางเดียวสองตัวก็หางเดียว
มันบ่หลายดิ
ที่กิ่งเลขปูมีแต่สี่หกแปดกับ
อืม
กับหกห้า
หกห้าเท่านี้แต่แอดมินมา
อืม
ตีออกให้ซื่อๆเด้อพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ก็ได้
อืม
แต่ว่าคันว่ามันหลายหรือบ่มักก็เอาตรงๆรถก็ได้คันมั่นใจเนาะค่ะ
อืม ตัวขีดเส้นใต้ไว้รวด
สี่หกแปดกับหกห้า
ครับ
เนี่ยข่อยขอน้ำเพิ่นข่อยบ่เคยขอหลายดอกขอแต่ซ้ำ
เลขปูบ่หลายตูเด้อ
หลายแค่เฮาตีเอาซื่อๆเนาะ
จ้า
ครับ
เอาอ้อมหานะ
เฮาอ้อมไว้แล้วนี่
อ้อมไว้กันไว้ซื่อๆดินี่ เลขปูมีเท่านี้เด้อขีดเส้นใต้ให้อยู่นี่
ครับสี่หกแปดกับหกห้าครับ
แต่ว่า ความภาคภูมิดีใจคือว่าดีใจน้ำเทพน้ำภูมิเพิ่นนี่ คันแม่นคนเฮานี่ก็ว่าห่วย ก็เคารพนับถือกันฮักแพงกันดีใจหลายมีความภาคภูมิใจในใจน่ะคือสิบอกบ่ได้ดอกอันนี้
ครับ
จ้า
อืม
ก็สิแล้วน้ำเพิ่นไปประจำว่าถามก็ได้ดอกแต่ว่ามั่นใจข่อย
ครับ
จ้า
จ้า
ภูมิมองนี่คือว่าดีที่สุดกับข่อย
อืม
เพิ่นก็คือกันกับเฮาเพิ่นได้อยากได้สันน้ำข่อยเด้
จ้า
อืมครับ
ข่อยข่อยเว้าประชาสัมพันธ์เนาะนี่ข่อยเว้าบ่ได้ว่าไปนั่งถ้ำนั่งเทิมเนี่ย
จ้า
คือคนเฮานี่เฮาเว้า
ไปนั่งคุยกันโลด
ย่อกันย่อๆซ้ำนี่ละบ่เว้าได้บ่
เข้าเข้าไปซื้อสารเอา
บ่อะไรระบุแต่ว่าก็ เอาตัวนี้ลงไปใส่อีกสักไป
ตัวใดปู
ห้าแปดกันห้าไป
ห้าแปดแปดห้า
อืม
อืมอืม
อืมตัวแถม
ห้าแปดแปดห้า
แถมให้แถมแถมเลย
แถมเด้อค่ะ
อืม
อืม
กูแล้วก็นิ่ง
เอาสิ ข่อยก็อยากให้พระเจ้าได้คือกัน
จ้า
อืม
แปด
ห้าแปดแปดห้า
ห้า
แต่หมู่เขาเจ้าเห็นชื่อเรียกล็อกเพิ่นก็ซื้อดอก
เอาผู้กลับให้
แม่น
แมน
เงี้ยหลายสิบตัวเท่าตัวเขาเจ้าเห็นซื้อ
เอาเขียนตัวใหญ่ให้แบบนี้
เอา ทำมันละ
แบบนี้ครับเราเราบ่หลายดอก
บ่หลายบ่หลายเลขบ่หลายจ้า
เด็กบ่หลายนัก
มันกี่ย่านขันนิ่งเคียงเคียงหามันถือมันก็เสียใจทำไมซื้อ
ครับ
หาที่บทที่เอาที่เพิ่นคือกันหมดละ
อ่ะนี่เนาะ
แม่น
แต่เพิ่นมาน้ำกันเพิ่นยังได้เฮาบ่ได้ก็เฮาเอามาเองตัวบัด
เอาไม่เอางวดนี้
แก้แก้มาเองตัว
ตั้งหลักใหม่เนาะปูเนาะ
เพราะว่าเลขนี่งามอยู่
เลขงามงวดนี้เลขงามปู
เลขปูงาม
งามคัก เข้าแล้วล่ะงวดนี้
เลข เลขวันนี้เป็นนั่นตัวเป็นพิสดารเนี่ยว่าซ้ำนี่เลขวัน
แต่ว่าก็บอกว่าได้ดอกติ
บอกอะไร ใจว่าก็เออเจ้าจะให้สอนอะไรวะ
เลขงวดนี้ แปลกพิสดารพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับถือว่าเลขสวยงามครับเลขปูไห่ ปูขอจากเทพจากพุ่มมากกับสี่หกแปดกับหกห้าเด้อครับ กับห้าแปดครับ มีเท่านี้แต่ว่านอกนั้นทางแอดมินแยกให้ครับ แยกมาให้ ถ้าพี่น้องมักชอบ ครับเอาไปลงทุนได้เด้อครับพี่น้องถ้ามักชอบถ้าว่ามักก็เลื่อนผ่าน มักชอบตัวใด แต่พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เองครับตัว ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนเนาะครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับให้รวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ